ฉันมายินดีให้กับรักที่สดใส ยินดีที่เธอได้พบเจอ คนที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่เข้ากันมากกว่าฉัน ฉันหวังจะยืนที่ตรงนั้นข้างๆเธอ ได้เดินร่วมทางกันเหมือนเดิม แต่ก็รู้ น่าเสียใจเมื่อมันสายเกิน ไม่มีแล้วคนเคยรักกัน ในวันนี้ มีเพียงถ้อยคำส่งท้ายลาก่อนรักที่เคยงดงาม ไม่โกรธเคืองเธอเลย มีแค่คำยินดี และคำอวยพรจากฉันให้เธอ ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจาง มีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใด ขอให้ความรักดีกว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผัน รักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้นได้คู่เคียงกันตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม